วันนี้นะครับ Bean to Bar Chalk Maker House and Farm นะครับ ก็จะมาอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์ คือผมเว้นในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ หรือการดูแลต้นไม้เนี่ยมา 2 ปีตั้งแต่ช่วงโควิดเข้า เพราะว่า คนงานเนี่ยเป็นคนลาวแล้วกลับไปที่ลาวในช่วงที่โควิด กำลังเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ไม่สามารถที่จะข้ามกลับฝั่งกลับมาได้ ก็เลย ขาดแรงงาน แล้วด้วยว่าพอโควิดเข้ามาก็ งานที่ร้านคอมพิวเตอร์ก็ ยุ่งพอสมควร เพราะว่า พอโควิดเข้าก็ต้องปรับ เปลี่ยนไปตามสภาพอันนี้ ปกติพอทำอินทรีย์สำเร็จแล้วเนี่ย เราจะดูแลต้นไม้ได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่า ช่วงหลังจาก ทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะสามารถมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่อง การแมลงแล้วก็โรค อะไรต่างๆ แทบจะไม่ต้องฉีด พ่นอะไรเพิ่มเติมเลย ก็จะมีอาจจะมีพวกหนอนบ้างนิดหน่อย แล้วก็จะติดผลตามปกติ โอเค อันนี้เกริ่นล่วงหน้าไปนิดๆนะฮะ เดี๋ยวพามาดูการทำปุ๋ย ปกติผมจะใช้ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน ทำน้ำฉี่ แล้วก็หมัก น้ำนิดหน่อย อันนี้ ก็เป็นการเริ่มต้นทำใหม่ ก็จะเริ่มต้นด้วยน้ำหมัก โดยใช้หลักของตัวพอดอ อันนี้ ปกติเขาจะใช้พวกของแห้งอะไรเงี้ย แต่ผม ก็ apply นะฮะ แล้วก็ใช้เป็นสูตรน้ำ เอาตัวนี้คือไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ผสมด้วยรำ แล้วก็กากน้ำตาล คือโดยลักษณะแล้ว เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าจุลินทรีย์นะฮะ มันสามารถขยายได้นะฮะขยายหรือว่าแปลงตัว ถ้าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเป็นเชื้อรา ฉะนั้น เชื้อรา ก็จะมีลักษณะของการขยาย ออกไปเป็นสปอร์นะครับ เชื้อรา อาหารของเชื้อราที่เขาต้องการก็คือ น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลโปรตีน น้ำตาลโปรตีน แล้วก็ พวกมูลสัตว์หรือว่า อะไรอ่ะ จมูกไม่ใช่จมูกข้าวปลายข้าว แต่ผมใช้วิธี รำข้าวใช้วิธีนำข้าวเนี่ย มาป่นด้วยเครื่องป่น นะ เป็นรำข้าว ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ อันนี้คือไตรโคเดอร์มาก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดเชื้อราเพราะว่าจุลินทรีย์แบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆก็คือยีสต์ ราแบคทีเรีย ฮะ อันนี้ไตรโคเดอร์มาก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบรากเวลามันมีปัญหาเรื่องว่าต้นไม้มันทรุดโทรมหรือว่าไม่สามารถที่จะแตกหรือว่าแทงใบอ่อนหรือว่าโรคในดินใช้ไตรโคเดอร์มา โอเค อันนี้คร่าวๆก่อนฮะ ไม่อยากลงลึกเดี๋ยวไปเสียเวลาเยอะ อันนี้คือ อันนี้หมักด้วยพอดอสูตรหนึ่งพอดอสูตรหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยหมัก แต่ว่าไม่ได้ไปใส่เป็นกองก็ใส่เป็นถัง แต่โดยตัววัตถุดิบแล้วผมใช้ เปลือกโกโก้นะฮะเปลือกเม็ดโกโก้เปลือกเม็ดโกโก้ นำมาทำก็จะมีเปลือกเม็ดโกโก้ สลับ ใส่ขี้วัว แล้วก็ ข้าวป่น หรือว่ารำข้าว ป่นเป็นผงแล้วก็กากน้ำตาล โรยราดซ้อนหลายๆชั้นนะซ้อนหลายๆชั้น แต่โดยปกติแล้วไอ้ตัวเขาเรียกอะไร เปลือกโกโก้ก็โอเคอยู่แล้ว คำว่าโอเคหมายถึงว่าผมหมักไว้ระยะหนึ่งเนี่ย มันละเอียดเป็นแป้งเลยละเอียดเป็นแป้งเลยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่อันนี้เอามาทำเพิ่มเติมเพราะต้องการจะใช้เพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับการเพาะต้นไม้ แล้วส่วนที่สูตรที่3นะฮะสูตรที่3ก็คือ ตัวนี้ พอดีปกติผมจะใช้ตัว ยาฉุนยาตั้ง เหล้าขาว แล้วก็ น้ำส้มควันไม้หรือ น้ำส้มควันไม้ สำหรับ ไล่หนอน ไล่เพี้ยนะฮะเพี้ยแป้ง แต่พอเราห่างไป2 ปีปุ๊บมันก็มาเหมือนกันแต่ว่ามาไม่เยอะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรที่ดัดแปลงเพราะว่าเห็น เป็นสูตรที่ส่วนใหญ่จะอ้างอิงกับพอดอของ กรมพัฒนาที่ดินเพื่อที่จะทดลองดูว่า พวกพอดอต่างๆเนี่ยที่มีเชื้อจุลินทรีย์เขาใช้จุลินทรีย์ในการทำเนี่ย ให้ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างก็ตัวนี้ก็หมักกับ เขาเรียกว่าอะไรหมักกับ ยาฉุน น้ำตาล แล้วก็ ข้าวบดละเอียด นะข้าวบดละเอียดตัวนี้ไล่แมลง ไล่แมลง ไล่แมลงก็เป็นพอดอ2หรือพอดอ7เดี๋ยวกัน พอดอ7นะพอดอ7โอเคพอดอ7นะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นสูตรของพอดอ2พอดอ2เนี่ยใช้ในลักษณะทำน้ำหมักชีวภาพ โดย อิงกับพวก หอยเชอรี่พวก ซากสัตว์ ผมใช้กุ้งนะผมใช้กุ้ง ก็ถือว่าได้ผลดีนะเพราะว่า เมื่อวานที่ผมเริ่มทำ เปลือกกุ้งมีกลิ่นแรงมาก เหม็นเน่าแต่พอใส่พอด2เข้าไป ปรากฏว่า กลิ่นนั้นหายไปแล้วนะฮะกลิ่นเน่า ตรงนี้คือสูตรพอด2นะฮะสูตรพอด2ก็ หลักๆก็คือช่วยในการแตก ราก แตกราก นะแตกราก แล้วก็ช่วยย่อยสลาย ช่วยย่อยสลายผมยังไม่ได้ลองเพราะว่าการหมักยัง เพิ่งจะหมักเมื่อวานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ น่าจะสักประมาณ 4-7 วันนะฮะ โอเคอันนี้ก็คือเรื่องของ ปุ๋ยที่เป็นพอดอ นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ เดี๋ยวไว้ตอนหน้าแล้วกันครับ ไว้ตอนหน้าแล้วกันโอเค ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็คงจะมีผลตามที่เขาพูดกันว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ นะ เพื่อให้คนที่ ต้องการความรู้ในการดูแลสวนโกโก้และสวนผลไม้ ปกติ สวนตรงเนี้ยผมดูแลคนเดียวแต่พอดีได้คนงานมาก็เลยทำอะไร เยอะแยะไป นะ ก็จะมีเพาะแปลงผักมีอะไรอีกโอเค กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันนิดหนึ่งจะได้ทำต่อ แล้วก็วันหนึ่งก็คงจะได้เปิดสวนให้มา กินผลไม้หรือว่าผักฟรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ